สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 120 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ 5 หลังช้างสามเสียนนะคะพี่ เหรียญรัชกาลที่ 5 หลังช้างสามเสียนค่ะ หมายเลข1นะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาแบบเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 เช่นกันนะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญเล็กนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอันนี้เป็นเบอร์1อันนี้เป็นหมายเลข2ขนาดจะแตกต่างกันนะคะพี่หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเล็กค่ะพี่แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียน300 บาทหมายเลข2ค่ะ เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่3เป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋าเครื่องรางมีร่องรอยการถักเชือกลงรักค่ะพี่เก่าๆค่ะวัดขนาดอยู่ที่ประมาณนี้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเครื่องรางหมายเลขที่3นะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขที่3ค่ะแบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่หมายเลขที่4เป็นหยกแกะหลวงพ่อวิริยังค่ะ หยกแกะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อวิริยังหมายเลขที่4ค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขที่4 300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่5เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงหมายเลข5ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดไร่ขิงหมายเลขที่5 300 บาทค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่6เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลพร้อมการเลี่ยมค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋ามีเลี่ยมนะคะพี่ พร้อมเลี่ยมหมายเลขที่6ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะพี่หมายเลข7ค่ะ7เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ หลวงพ่อปานหมายเลข7ค่ะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ ด้านบนมีร่องรอยการอุดเก่าๆค่ะพี่จ๋าเนื้อดินพ่อปานนะคะพี่หมายเลข7ค่ะ300 บาทค่ะ หมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าเป็น หมายเลข8เป็นเหรียญหล่อวัดอนงเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ เหรียญหล่อวัดอนงนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อด้านบนมีรอยลานนะคะพี่จ๋าเป็นรอยแยกแบบนี้นะคะพี่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข9ค่ะ หมายเลข9เตารีดหลวงปู่ทวด300 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข10เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หมายเลข10ค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่เก่าสวยค่ะ11เป็นพระผงสุพรรณมาในเลี่ยมค่ะพี่ ผงสุพรรณพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋ารับไปพร้อมใช้300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลข12ค่ะ12เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรหมายเลข12 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ13เป็นเหรียญปู่ทวดเสียนโตค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะพี่จ๋าปู่ทวดหัวโตหมายเลข13ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ 300 บาทนะคะพี่14ค่ะพี่จ๋า14เป็นพระศรีวลีหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมศรีวลีนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า15เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมติดเกศาหมายเลข15ค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าติดเกศาด้านหลังมีตะกรุดค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะหมายเลขที่15ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ16นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ300 บาทหมายเลขที่16นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดละคังนะคะพี่นี่เลยค่ะ300 บาทนะคะพี่17เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ พ่อฉุย2465หูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่17ค่ะ300 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยหูเชื่อมค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ ละครังพระไตรปิฎกนะคะพี่ พระรัตนตรัยค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋า หมายเลข18นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข19เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่19นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่19ค่ะ20ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหมายเลข20ค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทหมายเลข20นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ21ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองนะคะพี่จ๋าพ่อทองวัดดอนสะท้อนหมายเลข21ค่ะ ปี 2508นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์3หน้านะคะพี่ เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์3หน้าค่ะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข23ค่ะพี่จ๋า23เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลข23 300 บาทค่ะ24ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข24นะคะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้นะคะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าอ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน300 บาทหมายเลข24ค่ะ25เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นคุณแม่บุญเรือนเนื้อผงนะคะพี่จ๋าองค์สีดำๆค่ะพี่ผงสีดำๆนะคะ ด้านหลังนี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลขที่25นะคะพี่เก่าสวยค่ะ 26เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะพี่มีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หลวงปู่เพิ่ม300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่26ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะ27เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ รูปหล่อเก่าๆนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะ เนื้อหามาแบบเก่าสวยนะคะพี่300 บาทหมายเลข27ค่ะ28นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญ หลวงปู่มั่นหลังพระอาจารย์เสาค่ะพี่หลวงปู่มั่นนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะพี่ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์เสาค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่300 บาทหมายเลข28นะคะพี่เก่าสวยค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบค่ะพี่พ่อตาบวัดมะขามเรียงพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อตาบนะคะพี่พ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ เป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยม300 บาทหมายเลข29ค่ะ30นะคะพี่จ๋าเป็นพระมเหสวนค่ะพี่ มเหสวนนะคะพี่จ๋า หมายเลข30ค่ะ เป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆมีร่องรอยการเจาะรูทำเป็นรูห่วงห้อยสภาพใช้เลยนะคะพี่ พระมเหสวน300 บาทหมายเลข30ค่ะอ่ะ31เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อท่านคล้าย300 บาทหมายเลข31ค่ะ 32เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำนะคะพี่ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเป็น เหรียญหล่อด้านบนทำเป็นรูห่วงห้อยค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญหล่อพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำ300 บาทค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะหมายเลขที่32ค่ะ33เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณปริสุทโธปี2512ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี2512นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ34ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ นี่ค่ะ ปี2521ธนาคารศรีนครนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC อยู่300 บาทค่ะ หมายเลขที่35ค่ะพี่เป็นเขี้ยวแกะนะคะพี่จ๋าตัวใหญ่ค่ะเขี้ยวแกะรูปเสือมีรอยจานนะคะพี่เก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า เขี้ยวแกะรูปเสือ300 บาทนะคะพี่อ่ะ36ค่ะพี่จ๋า36นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดเอ้ยกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าอ่ะแหวนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หมายเลข36นะคะพี่จ๋าเป็นแหวนลงยานะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านในมีรอยจานยันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทหลวงพ่อมุ้ยนะคะอ่ะ37ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ มีมวลสารมาโชว์นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข37ค่ะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ38ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่เป็นพิมพ์วัดเกตค่ะ ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ 300 บาทหมายเลข 38 ค่ะพี่ 39 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋า แตกรายงานเนื้อมันๆนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC ที่ 300 บาทหมายเลข 39 ค่ะ 40 นะคะพี่ นี่ค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข 40 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 40 300 บาทค่ะพี่ อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 084-915-8065 นะคะส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่120 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า